โอเคสวัสดีทุกท่านครับ ก็รู้สึกยินดีนะครับวันนี้ที่ได้ มาแชร์ในมุมมองของ BMW นะครับในเรื่องของ Carbon Neutrality แล้วก็นโยบายของทาง BMW Group ทั่วโลกนะครับว่าเรามีmission ยังไง แล้วก็มองในเรื่องของการที่จะตั้งเป้าที่จะไป achieve ความเป็นกลางทางคาร์บอนเนี่ยภายในปีไหน แล้วก็ผ่านนะครับแนวคิดอย่างไรบ้างนะครับ ก็ในวันนี้นะครับผมอาจจะต้องอยากจะขอเริ่มต้นด้วยวิดีโอสั้นๆนะครับของทาง BMW Group นะครับให้เห็นว่า Product ของทาง BMW ที่เรามองเนี่ยนะครับนอกเหนือไปจากเรื่องของยานยนต์ไฟฟ้าแล้วเนี่ยเรามองในเรื่องอะไรอีกนะครับก็อยากจะขอไปที่วิดีโออันแรกครับผม โอเคขอบคุณครับ ก็เป็นอีกหนึ่งเทคโนโลยีนะครับที่เราอาจจะมองว่าแพลตฟอร์มของรถยนต์ไฟฟ้าเนี่ยนะครับก็จะมีโอกาสที่จะขยายไปในเรื่องของไฮโดรเจนด้วยนะครับซึ่ง BMW ก็เดินหน้าในการทดสอบนะครับรถรุ่นต่างๆเนี่ยให้ใช้เทคโนโลยีของไฮโดรเจนด้วยเช่นเดียวกัน ถึงแม้ว่าตอนนี้ยังไม่ได้เป็น commercial นะฮะ ที่เป็น commercial อยู่ยังเป็น battery electric vehicle แต่ว่าไฮโดรเจนก็เป็นหนึ่งใน potential technology เหมือนกันนะครับ ทีนี้เรามาดูในเรื่องของ vision ว่าตกลงแล้วเนี่ยนะครับทำไมมันถึง matters นะฮะทำไมมันถึงมีความสำคัญที่จะต้องให้ มองในเรื่องของ carbon neutrality นะครับผมคิดว่าในมุมนี้ทาง BMW Group นะครับก็มองใน factor ต่างๆ รอบด้านนะครับสิ่งที่เราเห็นก็คือว่าในเรื่องของ climate change นะฮะเรามองว่าจากตัวที่เป็นParis Agreement เนี่ยนะครับเราพยายามที่จะตั้งเป้าว่าเราจะต้องควบคุมอุณหภูมิของโลกเนี่ยนะครับไม่ให้ร้อนเกินไปกว่า 2 องศาดีกรีเซลเซียสนะครับซึ่งเป้าที่ตั้งกันไว้ก็คือลบ 1.5 นั่นเองนะครับไม่ให้เกิน 2 ก็ตั้งไว้ที่ลบ 1.5 อันนี้คือ mission หลักนะครับที่ BMW ก็ commit ไว้นะครับเป็น part หนึ่งของ Paris Climate Agreement อีกเรื่องหนึ่งก็คือในเรื่องของ urbanization นะครับเรามองว่าภายในปี 2030 นะฮะ overall world population เนี่ยที่อยู่ในเมืองก็จะมากกว่า 60% นะครับเพราะฉะนั้นตอนนี้ก็เป็นเรื่องที่เราก็ต้องใส่ใจนะครับว่าประชาชนมากขึ้นประชากรมากขึ้นโดยเฉพาะในเมืองใหญ่จะทำยังไงนะครับที่จะพยายามที่จะ maintain CO2 ไว้ไม่ให้สูงเกินไป เรื่องของ regulation ก็มีผลมากๆโดยเฉพาะในฝั่งของ EU เองนะครับก็มีในเรื่องของตัว CO2 fleet emission regulation ต่างๆนะครับซึ่งก็จำกัดนะครับให้ค่ายรถเนี่ยจะต้องลดตัว CO2 overall เนี่ยลงมาเรื่อยๆนะครับจากเมื่อก่อนเนี่ยประมาณ100กว่ากรัมต่อกิโลเมตรตอนนี้อยู่ที่ประมาณ95กรัมต่อกิโลเมตรแล้วก็ต้องลดลงไปเรื่อยๆนะครับก็เป็นเหตุผลว่าทำไมเทคโนโลยีเนี่ยนะครับถึงจะต้องเอาตัวที่เป็น zero emission เข้ามา weight ให้มันต่ำที่สุด ในเรื่องของ competition นะครับแน่นอนที่สุดก็คือว่าเรามีเทคโนโลยีใหม่ๆเกิดขึ้นเรื่อยๆนะครับแล้วก็มีรถยนต์แบรนด์ใหม่ๆนะครับเข้ามาร่วมอยู่ในขบวนของการแข่งขันทั้งหมดเพราะฉะนั้นทุกค่ายนะครับก็ต้องพยายามที่จะ compete นะครับกับตัวเองนะฮะให้ถึงจุดหมายเนี่ยได้อย่างเรียกว่าตรงเป้า value แล้วก็ culture ของคนก็เปลี่ยนไปนะครับเราเริ่มเห็นในทุกวันนี้ว่าคนที่ซื้อรถเนี่ยไม่ได้มองไปที่ horsepower ไม่ได้มองไปที่ size ของเครื่องยนต์แต่มองไปว่ารถยนต์คันนี้เนี่ย save ในเรื่องของพลังงานให้เขาเนี่ยได้มากน้อยแค่ไหนนะครับแล้วก็ไม่ปลดปล่อย emission ด้วยหรือเปล่าเพราะฉะนั้น value ตรงนี้เนี่ยจะเป็นเทรนด์ที่เปลี่ยนมากขึ้นเรื่อยๆนะครับรวมไปถึงในเรื่องของ digitalization นะครับระบบที่เป็น autonomous มากขึ้นนะครับเพราะว่าตัว E ที่เราพูดถึงตรงนี้มันเป็นส่วนหนึ่งของ CASE ก็คือ Connectivity Autonomous Electric แล้วก็ Sharing Service เพราะนั้น Electric ก็เป็นส่วนหนึ่งนะครับที่จะพัฒนาไปร่วมกันนะครับในภาพรวม ทีนี้ในเรื่องของ Vision ก่อนนะครับ Vision เนี่ยเรามองไว้อย่างไรนะครับในภาพที่ทาง BMW เนี่ยพัฒนาผลิตภัณฑ์ออกมานะครับ ตัวนี้เรามา ใช้ตัวที่เรียกว่าเป็นรถต้นแบบนะฮะมันสะท้อนถึง philosophy แล้วก็แนวคิดของ BMW เนี่ยซึ่งเปิดตัวไปนะครับเป็นตัวนี้ไม่ได้เป็นรถที่ผลิตออกมาเพื่อขายนะครับเรียกว่าเป็น concept vehicle หรือถ้าเป็นศัพท์ของ BMW ก็คือ Vision Vehicle นั่นเองนะครับชื่อว่า BMW i Vision Circular นะครับก็เปิดตัวในงาน IAA Munich เมื่อปีที่แล้วนะครับ คันนี้เนี่ยถูกออกแบบเพื่อมาจัดแสดงในวิสัยทัศน์ของ BMW ในเรื่องของการรักษาสิ่งแวดล้อมนะครับแล้วก็เศรษฐกิจหมุนเวียนภายใต้กรอบนะครับ4คำก็คือ Rethink Reduce Reuse แล้วก็ Recycle นะฮะ รถยนต์คันนี้เนี่ยนะครับถูกออกแบบมาเพื่อให้สามารถที่จะ recycle ได้ 100% ทุกอย่างของตัวรถสามารถจะต้องเอาไป recycle ได้นี่คือแนวคิดนะครับของ circular economy นะเพราะฉะนั้นคันนี้เนี่ยก็เลยทำออกมาเพื่อท้าทายโจทย์ตัวนี้แหละบอกว่าเราจะเอา material ทุกอย่างของมันเนี่ยไป recycle เนี่ยจะทำได้ยังไง นะฮะก็เลยต้องออกแบบมาทำใหม่ทั้งคันเลยนะครับเป็นแนวคิดที่เรียกว่าเป็น compact vehicle สำหรับอนาคตนะครับซึ่งมองไปว่าน่าจะประมาณปี 2040 น่าจะได้เห็นตัวที่เป็นตัว production series ต่อยอดมาจากแนวคิดของ BMW i Vision Vehicle ตัวนี้นี่แหละนะฮะอันนี้ก็เป็นแนวคิดที่เราเนี่ยก็พัฒนาขึ้นมา ทีนี้ถ้ามองในเรื่องของ commitment นะครับของ carbon neutrality หรือความเป็นกลางทางคาร์บอนเนี่ยนะฮะ BMW ก็มองไว้ว่าเราตั้งเป้าว่าจะต้องมีความเป็นกลางทางคาร์บอนเนี่ยภายในปี 2050 นะครับเพราะฉะนั้นก่อนที่จะไปถึงปี 2050 เนี่ยมันควรจะต้องมีเป้าหมายนะครับใน interim ก่อนนะฮะก็คือประมาณปี 2030 เนี่ยอย่างไรบ้างนะครับเพราะฉะนั้นถ้ามอง across นะครับ life cycle ของตัวรถเลย ตั้งแต่การหา supplier source ตั้งแต่การผลิต ไปทั้งถึงตอนที่เราส่งมอบรถให้ลูกค้าแล้วลูกค้าก็เอาไปขับแล้วเนี่ยเราต้องการจะเห็นการลด CO2 นะครับตลอด life cycle ของเขาเนี่ยนะฮะก็คือประมาณลดลงประมาณ 40% นะครับ minimum นะฮะถามว่า 40%เนี่ยลดลงมาจาก component ไหนบ้างนะครับก็ย้อนกลับไปเลยตั้งแต่ตอน source ตัว material supply chain ต่างๆ ตรงนี้เนี่ยตั้งเป้าว่าควรจะลด CO2 ได้นะครับถึง 20%เทียบกันนะครับอันนี้คือ 20%ของ CO2 ต่อรถ 1 คันนะฮะเทียบกันตั้งแต่ปี 2019 ถึงปี 2030 ลดลงไปต้องให้ได้ 20%ในเรื่องของ production นะครับจะลดได้ค่อนข้างเยอะนะครับที่ประมาณลบ 80% นะครับ per car นะครับหรือว่าต่อรถ 1 คัน 2019 เทียบ 2030 ส่วนตัวที่เป็น portion หลักนะครับที่เป็นตัวคาย CO2 มากที่สุดเนี่ยนะครับก็คือใน use phase อยู่ในช่วงที่มีการใช้งานนั่นเองนะครับกว่า 70%ของ CO2 ก็มาจากช่วงใช้งานนี่แหละ เพราะฉะนั้นตรงนี้เนี่ยเราก็ตั้งเป้าไว้ว่าจะต้องลดลงประมาณ 50%นะครับ per vehicle ให้ได้ เพราะฉะนั้นถัวรวมแล้วเนี่ย average ขึ้นมาก็จะอยู่ที่ประมาณ 40%ตลอด life cycle นะครับอันนี้คือ target ที่มองเอาไว้ ส่วนตัวนี้นะครับก็อย่างที่ได้เรียนตอนแรกนะครับว่า target ที่ตั้งไว้ก็คือว่าการตั้งเป้าควบคุมอุณหภูมินะครับตาม Paris Agreement อยู่ที่ลบ 1.5 ดีกรีเซลเซียสไม่ให้เกินนี้นะครับซึ่งตัวนี้ก็เป็นพันธกิจนะครับที่ทาง BMW Group เนี่ยก็ต้องไป achieve ให้ได้นะครับตลอด value chain ของการผลิต และถึงการใช้แล้วก็ถึงการ recycle at the end นะครับอันนี้ก็เป็น part ของ Race to Zero Campaign ของ UN เช่นเดียวกัน ทีนี้เราจะทำยังไงนะครับถ้าไล่มาดูตั้งแต่เรื่องของการเริ่มต้นกระบวนการผลิตนะครับมีอะไรบ้างนะครับที่สามารถจะนำไปใช้ได้นะครับใน global site ของโรงงาน BMW ทั่วโลกที่มีกว่า 31 แห่งใน 15 ประเทศทั่วโลกนะครับรวมถึงประเทศไทยด้วย ก็จะมีตั้งแต่ before use นะครับแล้วก็ during use นะครับแล้วก็มาถึง after use มาดูกันทีละเฟสนะครับ Before use นะครับก็เป็นช่วงที่เรียกว่าก่อนที่จะเข้าสู่ลายการผลิตนะครับ ตรงนี้เนี่ยนะฮะสิ่งที่ BMW Group เนี่ยมองเอาไว้ก็คือว่าเราสามารถที่จะเข้าไปหาแหล่งที่เป็น raw material ที่ดีที่สุดได้ นะฮะสองก็คือว่าจะต้อง improve ในเรื่องของ energy efficiency นะครับของ supplier นะครับแล้วก็สิ่งที่ทำไปแล้วเนี่ยก็คือว่าในเรื่องของตัว power นะครับที่ใช้ในการผลิตเนี่ย หนึ่งใน plant นะครับที่ BMW ผลิตรถยนต์รุ่นแรก ๆ เลยนะครับที่เป็นไฟฟ้าก็คือ i3 แล้วก็ i8 นะฮะ i3 กับ i8 นี่แหละ ผลิตจาก plant Leipzig ที่เยอรมนีนะครับที่ plant เนี่ยนะครับมีกังหันลมนะครับถ้าท่านเคยไปจะเห็นได้ว่ามี wind turbine ใช้พลังงานจากตรงนี้ ป้อนนะครับไปสู่ลายการผลิต เพราะฉะนั้นก็ achieve ตัวที่เป็นzero emission นะครับใน production process ส่วน plant อื่นๆนะครับยกตัวอย่างเช่น plant มิวนิกแล้วก็ดิงกอฟฟิงใช้พลังงานที่มาจาก hydro power ก็คือมาจากพลังน้ำนั่นเองนะครับส่วนนี้ก็เป็นส่วนของการเข้าไปช่วยนะครับลดในเรื่องของตัว production process นะครับให้ลดลงไปได้ ถัดมาคือ during use นะครับ พอส่งมอบรถให้ลูกค้าไปแล้วนะครับสิ่งที่ BMW มองไว้ก็คือว่าเราจะต้องนะครับพัฒนาผลิตภัณฑ์เนี่ยให้มันไปสอดรับกับเทรนด์นะครับแล้วก็demand ของลูกค้าที่บอกว่าผมอยากจะได้รถที่มันคาย CO2 น้อยที่สุดนะครับถ้ายังไม่พร้อมสำหรับ BEV อาจจะเป็น plug-in hybrid หรือ ICE ก็ตาม แต่ว่ามันจะต้องมาด้วยระบบที่เป็น energy efficiency มากที่สุดนะครับ เราตั้งเป้าไว้ว่าภายใน 10 ปีข้างหน้านะครับเราจะส่งมอบรถที่เป็น fully electric ทั้งหมดเนี่ยประมาณ 10 ล้านคัน นะฮะ over the next 10 years ประมาณ 50%นะครับของรถพวกนี้เนี่ยนะก็จะเป็นรถที่เรียกว่าเป็นรถ เป็นพลังงาน สะอาดนะครับที่ใช้กันได้เต็มที่นอกจากนี้นะครับตัวที่มา support ในเรื่องของ infrastructure ก็คืออย่างเช่นอันนี้เราพูดที่ทางฝั่งยุโรปนะครับก็จะมี charging network ที่เขาเรียกว่า Ionity นะครับเป็น ultra fast charge นะครับเราไม่ได้พูดถึง DC fast charge แล้วเราพูดถึง ultra fast charge ก็คือ 350 กิโลวัตต์ charger นะครับเร็วมาก ๆ ที่ install ไปนะครับ along highway เนี่ยก็มีประมาณ 400 นะครับสถานี across Europe นะครับประมาณสิ้นปี 2021 ภายในปี 2023 มองไว้ว่าจะต้องมีทั้งหมดเนี่ย 13 รุ่นนะครับที่เป็น BMW Electrify ก็คือทั้งรุ่นที่เสียบปลั๊กทั้งหมดนี่แหละครับ Plug-in Hybrid ไปถึงรุ่นที่เป็น BEV เนี่ยมีทั้งหมด 13 รุ่น แล้วก็ increase นะครับการใช้เรื่องของ driving ในเมืองที่เราเรียกว่า e-drive zone อันนี้ก็เป็นเรียกว่าเป็นโซนที่จำกัดนะฮะให้ รถเฉพาะรถที่เป็น low emission สามารถเข้าไปวิ่งได้นะครับ เพราะฉะนั้นก็จะมีระบบที่ detect ว่าเฉพาะรถแบบนี้ที่เข้าไปวิ่งนะครับใน e-drive zone เสร็จแล้วเนี่ยนะครับก็มองในเรื่องของ ตัวที่เป็น CO2 emission นะครับเรามองว่าเราสามารถที่จะลดลงไปได้กว่าครึ่งนะฮะตั้งแต่ปี 1995 เป็นต้นมานะครับจนถึงทุกวันนี้นะครับก็ลดไปกว่าครึ่งแล้วที่เป็น CO2 นะฮะ แล้วก็มองว่าเราน่าที่จะลดการใช้พวก rare earth ในการผลิต material ต่างๆ รวมถึงตัวแบตเตอรี่ได้เช่นเดียวกัน ตัวนี้เป็นเรื่องของเทคโนโลยีที่จะตามมา After use นะครับ topic เรื่องนี้เป็น topic ที่ผมคิดว่าเราคุยกันในหลายเวทีมากๆนะครับว่ารถไฟฟ้าหลังจากที่แบตเตอรี่มันหมดสภาพแล้วจะเอาแบตเตอรี่ไปทำอะไรกันต่อนะครับในแนวคิดของ circular economy เนี่ยนะครับก็คือใช้งานให้ได้เกิดประโยชน์สูงสุดนะครับโดยยังไม่ได้เอาไป recycle แต่เอาไปทำให้เป็น second life storage ก่อนนะครับอันนี้ก็เป็นแนวคิดของ circular economy ซึ่งผมคิดว่ามันก็มีความเป็นจริงเป็นจังอยู่ค่อนข้างเยอะเหมือนกันนะเพราะฉะนั้น vision ของปี 2030 นะครับ after use ก็คือว่าเราจะ increase ตัวหลักสัดส่วนนะครับของ secondary material นะครับชิ้นส่วนที่เอามาจากรถยนต์แล้วเอาไป recycle นะครับถ้าคิดในกระบวนการของการผลิตทั้งหมดเนี่ยการไปถลุงแร่นะฮะตั้งแต่เริ่มต้นก็คือเป็น primary source จะสร้าง CO2 มากกว่าที่จะเอาชิ้นส่วนเนี่ยไป recycle นะครับเพราะฉะนั้นก็จะโปรโมทการใช้ secondary source เนี่ยให้มากขึ้นนะครับเพราะฉะนั้นใน process ของมันเนี่ย CO2 ก็จะน้อยลงไปด้วยนะฮะ แล้วก็ ในเรื่องของตัว material เนี่ยครับที่เราพูดถึงเนี่ยอย่างเช่นตัว high voltage battery นะครับก็คือ lithium ion นี่แหละ process เนี่ยนะครับเรา พัฒนาขึ้นมาเพื่อให้เราสามารถ recover ประมาณ 90% ของ material เนี่ยเข้าไป recycle ใหม่ได้นะครับเพราะฉะนั้นก็ต้องตอนคิดขึ้นมาก็ต้องมาดีไซน์กันให้จบก่อนว่ามันสามารถที่จะเอาเข้าไป recycle ได้มากที่สุด maximize การ use ของมัน นะครับแล้วก็มีประมาณ 3,000 collection point นะครับสำหรับ recycle แล้วก็ end of life vehicle นะฮะอันนี้เป็นแนวคิดแล้วก็เป็น target ที่ตั้งขึ้นมา แต่สิ่งที่เราคิดแล้วก็ผมเชื่อว่า มันอาจจะเป็น tendency นะฮะของทั้งโลกคือว่า speed of change เนี่ยมันมีไม่เท่ากัน บางประเทศไปเร็ว บางประเทศอาจจะไปช้านะครับอย่างที่เราทราบก็คือว่านอร์เวย์จะเป็นประเทศแรกในโลกนะครับที่จะประกาศ ICE ban สำหรับ passenger car ภายในปี 2025 นะครับถือว่าเร็วมากๆนะครับเพราะฉะนั้น BMW ก็เลยมาด้วย mission ว่าเป็น power of choice ก็คือตลาดลูกค้าสามารถเลือกได้นะครับว่าบน body architecture แบบเดียวกัน ไม่ว่าจะเป็น Series 3 Series 5 Series 7 X5 สามารถเลือกได้ว่าจะเป็นแพลตฟอร์มที่เป็นระบบขับเคลื่อนแบบไหน ไม่ว่าจะเป็น internal combustion engine นะครับหรือจะเป็น plug-in hybrid หรือจะเป็น battery electric หรือต่อไปถ้าเป็น fuel cell vehicle หรือ hydrogen ก็สามารถเลือกได้บน body architecture เดียวกัน ตัวนี้เป็นการออกแบบที่เราคิดว่ามัน flexible มากที่สุดเพื่อตอบโจทย์ของตลาดแต่ละที่ แล้วก็ตอบโจทย์ของลูกค้าไปด้วยนะครับว่าที่ไหนพัฒนาเร็วหรือช้าก็สามารถเอาเทคโนโลยีที่เหมาะสมเนี่ยเข้าไปใช้ได้นะครับตกตาม demand ของแต่ละที่ อันนี้เป็นตัวอย่างนะครับ ผมเข้ามาดูในส่วนของประเทศไทยนะครับ ก็เป็นรูปของ dealer BMW เชิดชัย Auto House นะครับที่โคราชนะฮะทางเชิดชัย Auto House เนี่ยก็เป็น dealer แรก ๆ เลยนะครับที่ติดตั้งตัวเรียกว่าเป็น solar panel นะครับที่ Charging Station นะครับของ dealership นะฮะข้างบนเนี่ยนะครับถ้ามองในตัวเลขที่ calculate มาเนี่ยก็คือว่าผลิต energy ได้ประมาณ 19,700 กิโลวัตต์ชั่วโมงต่อปีนะครับซึ่งถ้าเทียบเท่า CO2 saving เนี่ยก็ save ได้ประมาณ 8,400 กิโลกรัมของ CO2 นะครับซึ่งจะเทียบเท่าต้นไม้นะครับที่ลงไปปลูกเนี่ยประมาณ 210 ต้นนะฮะตัวนี้ก็เป็นแค่หนึ่งตัวอย่างนะครับที่ solar carport ของเชิดชัย Auto House เนี่ยนะครับแสดงให้เห็นแล้วก็จะ roll out โปรแกรมนี้เนี่ยกับ dealer อื่นด้วยเช่นเดียวกันนะครับอีกจุดหนึ่งก็คือการสนับสนุนนะครับในเรื่องของตัว charging station นะครับซึ่ง BMW ก็เรียกว่าเป็นเจ้าแรกๆนะครับที่ให้บริการ Public Charging Station ภายใต้ชื่อว่า Charge Now นะครับจะเห็นที่ Central World จะเห็นที่ห้าง Emporium นะครับแล้วก็ในโรงแรมชั้นนำต่างๆนะครับโปรแกรมนี้เนี่ย roll ต่อนะครับด้วย Partnership นะฮะกับทางการไฟฟ้าฝ่ายผลิตหรือว่า EGAT นะครับแล้วก็ทาง eVolt นะครับซึ่งทำให้เราเนี่ยสามารถที่จะ offer public charging solution เนี่ยให้กับลูกค้านะครับแล้วก็บุคคลทั่วไปนะครับได้มากกว่า 3,000 point นะครับภายในปี 2025 นะฮะอันนี้ก็จะเรียกว่าเป็นการร่วมกันนะครับ offer ตัว infrastructure ให้คนเข้าถึง BEV ได้ง่ายขึ้นใช้งานได้ง่ายขึ้นนะครับโดยที่เราบอกว่าเราไม่ได้จำกัดแบรนด์นะครับ อันนี้ก็คือว่าจริงๆ ทุกแบรนด์ใช้ได้หมดนะฮะแล้วก็จริงๆพี่ดอมทาง Mercedes-Benz ก็ไปใช้บริการของตู้ Charge Now อยู่เราก็ไปใช้ของทาง Mercedes-Benz เหมือนกันนะครับก็เป็นความร่วมมือนะครับในเรื่องของ infrastructure ที่เราคิดว่าน่าจะเป็นประโยชน์ให้กับผู้บริโภคทุกท่านเช่นเดียวกันนะครับก็ผมคิดว่าในวันนี้ presentation ผมก็คงจะจบเพียงแค่นี้นะครับ และก็อยากจะทิ้งท้ายด้วยคำที่ว่า we don't just do sustainability at BMW, we are making BMW sustainable ขอบคุณมากครับ